ใช้ยังไงอะคะพี่คือแบบไม่เคยเห็นมุมนี้มาก่อนเลย
คือ คำว่าใช้ในรูปแบบของอาจารย์ก็คือการใช้ประโยชน์ของท่านก็คือ ใช้ในเรื่องศิลปะ
อืม
อ่าใช้ในเรื่องศิลปะนะครับก็คือทุกอย่างในนี้ก็คือ การใช้แบบศิลปะของท่านอาจารย์ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆที่ท่านเก็บรักษาเอาไว้ นะครับใช้ประโยชน์ก็คือถ้าเป็น อ่าเราจะบอกว่าพวกเนี้ยเอาอย่างพวกนี้ก่อนอันนี้คือใช้ศึกษา
อ่ะ อาจารย์เอามาทำอะไรคะอาจารย์ถวัลย์นำอันนี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้เขาคือจะเรียกว่าอูฐครับ
อูฐ
อ่าอูฐ
แต่ปกติเราเคยเห็นอูฐอันเท่า
ครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นอูฐที่ใหญ่ขึ้น
อ๋อ
อ่าอูฐนี่จะมีอยู่หลายขนาดครับการใช้ประโยชน์ของอูฐอย่างนี้ก็ถ้าเป็นในวัดในวาก็จะใส่พวก อ่าจีวรนะครับเครื่องนุ่งห่มถ้าเป็นใบเล็กๆอาจจะใส่พวกหมากพลู
ค่ะ
อ่าหรือว่าเป็นลักษณะเป็นแบนๆหน่อยก็จะใส่พวกสำรับกับข้าวหรือขันโตกขันเสวย
ว่าแล้วอาจารย์เอาอูฐอันเนี้ยมาทำอะไรคะเพราะว่าในที่เนี้ยมีมากกว่ายี่สิบอูฐเลย
ครับอันนี้ก็คืออย่างที่ผมได้นำเรียนไปว่าใช้สำหรับศึกษาท่านก็จะเอาไว้ศึกษาลวดลายครับท่านจะดูลวดลายของงานดูชิ้นงานดูการขึ้นรูป
อืม
นะครับก็คือเอาเอาง่ายๆก่อนก็คือว่าท่านมาดูลวดลายว่าท่านถวัลย์เนี่ยเป็นคนที่ท่านเนี่ยเป็นคนศึกษาหลายแขนงนะครับ
อืม
หลายแขนงอย่างนี้ก็เป็นลวดลายที่ท่านเอาไว้ดูนะครับท่านจะรู้ครับรู้หมดว่าลวดลายอันเนี้ยอ่าเป็นช่างสกุลไหน
ค่ะ
ครับเป็นช่างไทยที่ถูกกวาดต้อนไปยังพม่าหรือว่าเป็นช่างพม่าโดยตรงที่เป็นคนเขียนขึ้น
แสดงว่าอูฐทั้งหมดเนี้ยมันก็จะมีตั้งแต่ของพม่าบ้างของไทยบ้างของประเทศเพื่อนบ้านบ้าง
ครับส่วนใหญ่นี่จะไปส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอูฐเนี่ยเขาจะใช้ในในพม่าเป็นหลัก
อ๋อค่ะ
นะครับบ้านเราจะไม่นิยมใช้กัน เนาะ
อืมขอบคุณมากกระโดดมางานศิลปะที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน คือเห็นว่าไม่เคยจัดแสดงด้วย
ครับก็คือ ภาพเขียนเหล่านี้ก็คือมันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อาจารย์ท่านอยู่ละก็คือเวลา
ค่ะ
สมัยนั้นนะครับเวลาท่านเขียนรูปเสร็จเนี่ยท่านก็จะคอยบอกนะครับ ว่าอันเนี้ยเราจะเอาไปติดตั้งที่ไหนนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเซตที่ท่านติดตั้งในอาคารหลังนี้โดยเฉพาะนะครับอ่าเลยไม่
ซึ่งไม่เคยแกะเอาไปโชว์ที่ไหนด้วย โอ้
คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้จะเป็นเตียงที่ท่านอาจารย์ถวัลย์ท่านเป็นผู้ออกแบบขึ้นเองเนาะ
ดูสิ อ๋อค่ะ
อ่าเป็นผู้ออกแบบเองตามความคิดท่าน อันนี้ก็หลักๆก็จะนำเขาควาย
อืม
อ่าแล้วก็ไม้เนาะมาต่อกันนะครับทำเป็นเตียงนอนนะครับ
ไม้
อ่าโดยหลักๆก็เขาควายเป็นหลัก
ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกตอนแรกว่าเตียงทุกเตียงอาจารย์ใช้จริงนอนจริงอยู่จริง
ครับ คือทุกๆอย่างที่ที่ทำในบ้านดำแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อาจารย์ท่านอยู่ได้จริงนะครับอยู่ได้จริงแต่ว่าท่านก็ไม่ได้อยู่ ตลอดนะก็หมายความว่าอยู่ได้นิดหน่อยแต่ว่าท่านก็
อืม
การเป็นอยู่นะอันนี้ก็คือจะแสดงความเป็นอยู่ของท่านเองครับ
อืม
แสดงถึงอัตลักษณ์ของท่าน
อืมเอาจริงๆอาคารเนี้ยค่อนข้างจะอบอ้าวเห็นบอกว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ติดว่าจะต้องมีแอร์ทุกที่ด้วยอะไรเลยใช่ไหม
ครับ ท่านท่านไม่ติดที่นี่จะไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์
ก็คือท่านถวัลย์นี่จะชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติที่มาจากธรรมชาติ
อืม
ท่านก็จะชอบสิ่งนี้นะครับแต่ก็จะมีอยู่บ้าง
อ๋อพัดลมอ๋อ
แอร์ท่านอ่าท่านก็มีแค่นี้นะฮะ
อ๋อ
นี่ฮะ
จริงๆเจ็ดสิบปีก่อนสมัยเราเราก็คงใช้คำว่า
เจ็ดสิบปีก่อน
อ๋อ
ลมท้องอยู่
พัดลมทองเหลืองก็เถิบมา
เนี่ยคือด้วยด้วยความว่าทุกที่นี่เป็นพุทธเนาะ
ค่ะ
อย่างเรากับพุทธพม่ากับพุทธทุกที่พุทธหมด แต่ว่าพุทธในแต่ละอิริยาบถหมายความว่าพุทธในแต่ละการมุมมองของแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน ครับ
อืม
บ้านเราถ้าเราไปดูภาพจิตรกรรมของผนัง บ้านเราก็จะเป็นนกแสกนีอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
นะพม่าก็อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ขนาดเอาง่ายๆคือเอาง่ายๆคือพระเนี่ยแบ่งเป็นสองนิกายนะ
ค่ะ
มหายานกับหินยาน
ค่ะ
อย่างพระไทยโกนคิ้วพระพม่าไม่โกนคิ้วอะไรอย่างนั้นนะ
อ่า
อ่าอารมณ์นั้นเลยครับผม
ไปเราไปดูต่อ